สวัสดีครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะ วันนี้ <coughs> วันวาเลนไทน์ครับผมจะพามาปลูกช้างแดงชุมพร เนี่ยครับ ช้างแดงชุมพรต้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลย <coughs> ช้างแดงชุมพรเป็นกล้วยไม้ที่ทนแดดมากนะครับผมดอกสีแดงสวยมากนะครับผมดอกสีแดงสวย เราจะปลูกไม้ใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมพร้อมออกดอกแบบนี้เลยสำหรับช้างแดงชุมพร วัสดุปลูกผมก็มีแบบง่าย ๆ เลยนะครับผมกาบมะพร้าวสับเป็นหลัก กาบมะพร้าวสับเป็นหลักเนาะแล้วก็ดินปลูกต้นไม้ผสมนิดนึงนะครับผมดินปลูกต้นไม้ผสมนิดนึงเนาะ สำหรับช้างแดงชุมพรนะครับผมก็ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับผม ต้นใหญ่ ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะช้างแดงชุมพรอ่ะเรามาเริ่มปลูกกันเลย เรามาเริ่มปลูกกันเลย เหมือนตาดอกจะออกแล้วด้วยนะครับ
ออกแล้ว
สวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับผมสวัสดีวันวาเลนไทน์นะสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยววันวาเลนไทน์มีคู่รักก็ให้ส่งความรักให้กันทุกคนเนาะ นะครับผมอ่ะเรามาปลูกช้างแดงชุมพรกัน ลำดับแรกเลย เราได้ต้นกล้ามาแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะผมก็แช่น้ำยาแล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณ1 ชั่วโมงเพื่อให้เขาซึมซาบแล้วเฟรชขึ้นเนาะ แล้วก็รากเก่าๆนี้พยายามเล็มเขาออกหน่อย นะครับผมตัดเขาออกแบบนี้เลย ตัดเขาออกแบบนี้เลยเนาะ ผมตัดเขาออกแบบนี้เลยง่าย ๆ เพื่อให้เขาแบบเอารากใหม่ขึ้นมา พวกช้างแดงชุมพร ช้างสารพีนะครับผมหรือเขาพระวิหารนี่เป็นตระกูลเดียวกันนะฮะ <coughs> ใครอยากได้พวกช้างแดงชุมพร เขาพระวิหารนะครับผม แล้วก็ช้างสารพีทักมาได้ ทักมาหาผมได้นะ ลงกล้วยไม้เลย ลงกาบมะพร้าวเลยแบบนี้ง่ายๆ บางคนก็จะปลูกหรือจะปลูกใช้กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้ครับผมแต่ผมใช้ดินนิดนึงเพื่อให้เขามีตัวยึดด้วยนิดนึงเนาะเพราะด้วยธรรมชาติที่เขามาครับผมเขาก็จะมีดินมาด้วยแหละ ก็อยู่ในดิน ปลูกต้นใหญ่ไปเลย เสียบปุ๊บลงไปเลย วางทิศทางสงสัยผมต้องได้หาไม้ยันไม้ค้ำแล้วมั้ง นิดนึงชุบ ลงไปเสียบ ต้นใหญ่พอสมควรครับผมเพราะปีมีช่อดอกแล้วนะ เนี่ยเหมือนจะมีช่อดอกออกแล้ว อันนี้ช้างแดงชุมพรดอกสีแดงเป็นพวงยาวใหญ่ครับ ดอกทนมาก ช้างแดงชุมพรดอกออกเป็นเดือนเลย เดือนกว่าเลยด้วย แล้วก็ทนแดดโคตรๆเลย ใส่ดินลงไปเลยผมใส่ดินลงไปเลย แบบนี้เลยง่าย ๆ เอากาบมะพร้าวรองใต้แล้วผมก็ใส่ดินลงไป จะปลูกดินธรรมดาทั้งหมดเลยก็ได้เหมือนกันครับผมเพราะเขาเป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างทนแดด ต้นมาถ้าไม่สมบูรณ์อย่างนี้ดึงใบอย่างนี้ดึงออกได้เลย นะครับ ผมตัดออกเลยอย่างเงี้ย ช้างแดงชุมพรให้เห็นหน้าเขาหันหน้าไม้ชูในทิศทางที่สวยงาม กาบมะพร้าวลง กาบมะพร้าวสับเนี่ยครับขาดไม่ได้สำหรับใครที่รักกล้วยไม้เนาะเพราะเขาช่วยซึมซับน้ำได้ดีสำหรับคนที่ไม่มีเวลารดน้ำมาก ปลูก ช้างแดงชุมพรนะ ใครที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นช้างแดงชุมพรช้างสารพีนะครับผมเขาพระวิหารเป็นกล้วยไม้ตระกูลเดียวกันที่ทนแดดหรือหางช้างเผือกเนี่ย โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะผม โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะ แต่ก็กดเขานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวรดน้ำลงไปยุบเดี๋ยวเขาล้ม เวลาเราไม่มีที่ยึดเราจะใส่ลงไปอย่างนี้แต่เขามีดินเป็นที่ยึดแล้วเดี๋ยวเขาก็เกาะเอง เอาดินกลบอีกนิดนึงเพื่อให้มันน้ำหนักมันมีศูนย์ถ่วงนะครับ หรือใครจะใช้ดินปลูกทั้งหมดก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่ละคนเนาะ ไม่มีผิดถูกครับผม ช้างสารพี ช้างแดงชุมพรนะครับผมหรือไม่ว่าจะเป็นเขาพระวิหารหรือหางช้างเผือกพวกนี้เนาะเขาชอบแดดครับ แต่แรกๆปลูกพยายามเอาเขาอนุบาลไปในร่มลำไรหน่อย <coughs> ให้รากเขาเดินใหม่แล้วคุณเอาเขาเอาไปตากแดดก็ได้ แต่ผมจะบอกว่าความอลังการของดอกของช้างแดงชุมพรนะครับผมของเขาพระวิหารนะคะแล้วก็ช้างสารพี รวมถึงหางช้างเผือกเวลาออกดอกจะอลังการและทนมากดอกอยู่ได้เป็นเดือนถึง2 เดือนเลยครับ ดอกเขาจะทนมาก แบบนี้เลยผมก็จะปลูกแล้วก็ไปจัดวางไว้ในร่ม ก่อน ร่มลำไรก่อนนิดนึงแล้วค่อยถ้าเขารากเดินแล้วผมก็จะเอาไปออกแดดจะค่อยๆทยอยปลูกแล้วให้มันเป็นสวนใหญ่นะครับผม เวลาเขาออกดอกจะได้สะพรั่งเนาะ ใครสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นช้างแดงชุมพรช้างสารพีหรือว่า ตัวเขาพระวิหารทักแชท add ไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมหรือสนใจกล้วยไม้ป่าหายากทุกชนิดนะเนี่ยครับผมก็จะได้ประมาณนี้ละ มาดูใกล้ๆผมก็จะปลูกประมาณนี้พูนขึ้นมานิดหน่อยเพราะเดี๋ยวรดน้ำแล้วพวกวัสดุปลูกพวกนี้ก็จะยุบลงไป ไม่ให้มันเป็นหลุมมากก็จะพูนหน่อยนิดนึง ปลูกแล้วหนึ่งต้นต่อเลยต้นที่สอง หนักนิดนึง ไม้พวกนี้ครับผมเวลานั้นเขาจะแตกกอออกแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย แตกกิ่งออกมามาดูใกล้ๆเขาแตกกิ่ง กิ่งเขาแตกออกมาแบบนี้เวลาเขาแตกยาวใหญ่ออกไปเราสามารถ นะครับผม เราสามารถตัดออกไปชำได้เลยนะครับผมสำหรับธงช้างแดงชุมพรกับช้างสารพีพวกนี้นะ มาปลูกต้นต่อไปเลยนะครับ สำหรับวันวาเลนไทน์ใครไปอยากไปเที่ยวไหนบ้างเนาะ นะฮะส่งมอบความรักนะครับผมโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์ผมก็มีนะเดี๋ยวผมบอกโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์ สำหรับกล้วยไม้ตัวอื่นๆนะครับเดี๋ยวปลูกกระถางที่2ต่อ นะ ปลูกกระถางที่2ต่อเอากาบมะพร้าวรองตูดก่อน ครับ แล้วก็เอาเหมือนเดิมเลย ดูว่าเขาจะประมาณไหน เดี๋ยวลองอีกนิดนึงนะครับ ลองอีกนิดนึง เราจะได้ความสวยงาม ถ้ามันต่ำเกินไปมันก็อาจจะเน่าต้องลองขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม้ใหญ่ครับผมเวลาส่งนี่ค่อนข้าง ต่อกล่องอะเสียค่าส่งเยอะเหมือนกัน เวลาอันนี้ก็ตัดตรงนี้ออก แต่เราจะส่งในสภาพอย่างนี้ตัดพยายามตัดรากเก่าออกนิดนึง เพื่อให้เขาเดินรากใหม่นะครับ ไม่มีผิดถูกนะ คอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนี้นะครับผมยังไงฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เราขอบคุณมาก เดี๋ยวผมตัดออกสักใบ ตัดออกอย่างนี้เลย แล้วก็ดินลงไปเลย นะครับ ใครสนใจนะ เกี่ยวกับช้างแดงชุมพรนะครับผมต้นใหญ่ๆแบบนี้หรือว่าจะเป็นช้างสารภี หรือว่าเขาพระวิหารเขาจะมีรูปทรงคล้ายกันหรือหางช้างเผือกพวกเนี้ย ทักแชทหรือ add ไลน์มาได้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม คลิปปลูกช้างแดงชุมพรตัวเนี้ย ขอลาไปก่อนนะครับผม <coughs> ลาไป ก่อนนะ แล้วก็จะไปปลูกกล้วยไม้ชนิดอื่นต่อนะครับผมวันนี้วันวาเลนไทน์เนาะผมก็อยู่ในสวนกล้วยไม้เนี่ยอยู่กับเด็กๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม Happy Valentine's Day นะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับตำลึงพดด้วงไปแล้ว ไปแล้ว bye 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 หยุดเลยหยุด